ว่าไงล่ะ พ่อ ว่าไง ว่าไง เออไอ้น้องมองเนี่ย ว่าไงลูก แล้วตื่นมาทำไมเนี่ย พ่อยังไม่ได้นอนเลย หนูแม่หนูจะเอาอะไร เนี่ย ว่าไง ฮะ แต่ลองบอกพ่อสิว่าไง
แม่อย่าติดพุง
ว่าไง ว่าไงลูกบอส บอสตัน โอ้ พี่บิงพี่บิงกินนมมานะ
ไหนดูพุงหน่อย
ไหนดูพุงดิ โอ้ยพุงแฟบไหนดูนี่ โอ้ เออรู้แล้วไงลูกครับ ครับลูก อ่ะน้องน้องน้องทักทาย อ่ะพี่บิงหอมน้องทักทายหอมน้องหน่อย เออ พอแล้ว
เดี๋ยวโดนน้องต่อยอีก
พอแล้วเดี๋ยวน้องต่อยอ่ะ ทำไมอะลูกอย่า ไม่ได้นี่ทำไมนะ เออตื่นมาทำไม ฮะ ว่าไง ไม่เอาไม่เอา ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องร้อง เอ๊ะมาตัน เอ๊ะไหนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมองเอ๊ะ เอ๊ะออกเสียงด้วยเอ๊ะ เอ๊ะ ไง เอ๊ะ เออ เอ๊ะ ตื่นมาทำไมบอสเอาเอาอีกแล้ว เอาเอาโอเคโอเคเพียงเพียงเพียงหาย อืมโอเคหายมากหายละเก่งมาก ต่อยเขาทำไมอุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เป่าเพียงให้พ่อก่อนเร็ว
โอ้ย อืม จะเอาอะไรลูก เอ๊ะถ้ามันเห็นจะเอ๊ะ อะ ถ้ามันเห็นจะ ถ้ามันสบตานะจะยิ้มอัตโนมัติเลยดูเลย บอส มาต้าน เอ๊ะ เอ๊ะบอสต้านมองพ่อ โอ้ย
เบากันทั้งคืน
ฟิ บอสต้าน เออบอสต้าน เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็ให้เขาเห็นหน้า
เอ๊ะ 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 นี่ นี่ พ่ออยู่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อืมเฮ้ เฮ้ จ๊ะจ๊ะ
ต้องคุยชวนเขาคุย
โอ้โห นิดเดียวเอง
<laughs> บิงเกินไปแล้วไม่ได้นะ
นิดเดียวเพียงไม่เอานิดเดียวพอแล้ว เออเอากอดกอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน
มันไม่ได้เจ็บเลย
กอด เอ๊ะอ๋อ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 อืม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  อืมน้อยใจอืมอืมอืม โอ้ย
พ่อโดนน้องต่อย
โอ้ย
ไม่เอาเธอจะทำให้บิงเห็นนะแล้วบิงก็จะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ยเป่าให้หน่อย
เดี๋ยวบิงก็จะอ้อน
อืม
เวลาโดนน้อง
อืม อุ้ยอุ้ยอืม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  อืม เอ๊ะ เงา เอ๊ะ เอ๊ะ อืม
เอ๊ะ
เป็นอะไร
โดนอะไรคะ
ไม่ไม่คนเก่งต้องไม่เจ็บ คนเก่งแข็งแรงต้องไม่เป่า ต้องไม่เจ็บเข้าใจโอเคกินมีไฟ โอเค นอนแล้วนะกูไนท์ โอเค